ใครชอบความหนาวนะวันนี้มีให้บริการ คนแก่ไม่ชอบเนาะ หนุ่มๆสาวๆก็ หนาวๆดี สดชื่น คนแก่ๆพอ เข้าหน้าหนาวจัดๆจะรอดไหมปีนี้ ความรู้สึกนึกคิดเลยก็ต่างกันไป เทศกาลปีใหม่ เป็นเรื่องสำคัญของชาวโลก แต่นักปฏิบัติมันก็สำคัญเหมือนกัน มันเป็นเวลา ที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตเรา ในปีใหม่นี้ เราจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเก่าได้ วันสิ้นปีมันเป็นวันประเมินผล ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเราได้อะไรมาบ้าง มีคุณงามความดีอะไรติดเนื้อติดตัว บ้างไหม พอถึงปีใหม่ก็ตั้งความปรารถนา ทำไง ชีวิตมันจะดีขึ้น เป็นชาวโลกก็ต้องมอง จะอยู่ยังไง ทำมาหากินยังไงต้องคิดทั้งนั้นนะ ที่ครูบาอาจารย์บอกว่าให้รู้เอาไม่คิดเอา อันนั้นมันธรรมะในขั้นการเจริญวิปัสสนา อยู่กับโลกก็ต้องคิดนะ วางแผนนะพวกนี้ต้องทำ อย่างพระ เมื่อออกจากโลกแล้ว เวลาพระจะทำงานพระก็ต้องคิดเหมือนกัน พระพุทธเจ้านะตอนเช้ามืดเนี่ยท่านจะพิจารณาละ พิจารณาว่า วันนี้ท่านจะไปโปรดใคร เนี่ยกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะ จะไปโปรดใครจะไปโปรดอย่างไรจะไปโปรดที่ไหนจะไปโปรดอย่างไร แล้วก็พิจารณา ถ้าท่านทำอย่างที่คิดไว้เนี่ย จะมีผลยังไง จะมีผลดีไหม นี่ขนาดพระพุทธเจ้านะท่านก็มีการวางแผน ไม่ใช่ไม่วางแผน ท่านตรัสรู้ อยู่แถวแคว้นมคธ พอแคว้นมคธตั้งหลักได้แล้ว ท่านก็มุ่งไปที่โกศล ที่นั่นมีเจ้าลัทธิอยู่เยอะ ส่งสาวกไปจะลำบากท่านก็ไปเอง เนี่ยท่านทำงานนะมีขั้นมีตอนค่อยๆขยายงานออกไป พวกเรา ก็อย่าใช้ธรรมะมั่วๆไม่ใช่อะไรก็ไม่ต้องคิดเอานะรู้เอารู้เอาทำธุรกิจก็เจ๊งเอา รู้เอารู้เอาเลยเจ๊งเอาเจ๊งเอานะ ต้องรู้จักวางแผนนะอยู่กับโลกคนละเรื่องกับการทำวิปัสสนา นี่อยู่ในชีวิตเรานะปีใหม่ เราจะวางแผน ตั้งเป้าจะทำธุรกิจจะทำอะไรยังไง จะมุ่งไปทางไหน ธุรกิจใหญ่ๆในโลกนะบางทีล้มระเนระนาดเอาง่ายๆเลยนะ วางแผนผิดนะเดินเกมผิดนะ มีตัวอย่างให้เราดูเยอะแยะเลยไม่อยากเอ่ยชื่อนะ เป็นบริษัท ระดับล้านล้านนะล้านล้านบาทนะต้นทุนนะ ทำไปทำมานะ รายได้หายไป 40% แล้วอะไรเงี้ยแนวโน้มลดลงลดลง เดินเกมผิดนะ งั้นเรา อยู่ในโลกเราก็ต้องรู้จัก ประเมินให้ดี การที่ประเมินผิดเนี่ยนะส่วนหนึ่งนะเพราะว่ากิเลสมันหลอกเอา อย่าคิดว่า ลงทุนตัวนี้น่าจะดีอะไรนะ ไม่ได้รอบคอบกิเลสมันหลอก คิดแต่ว่าจะได้จะได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเสียอะไร บางครั้งนะเรื่องเล็กๆนะแค่เรื่อง